เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะและช่วงนี้ก็มาตามกันกับการออกมายอมรับนะคะของนายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและค่ะว่าการตั้งเป้าส่งออกเอาไว้ที่ร้อยละสิบห้านั้นเป็นแค่เพียงการโกหกสีขาวหรือที่เรียกกันว่า White lie เพื่อรักษาความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะจนกระทั่งมาเมื่อวานนี้ทางนายกิตติรัตน์ ณ ระนองนั้นก็ได้ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเป้าการส่งออกนั้นอยู่ที่ร้อยละเจ็ดค่ะ
วันนี้ ขออนุญาตเรียนท่านว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ว่าเราสามารถจะทำประตูได้ โดยเรามีหัวหอกอื่นๆที่จะมาเป็นผู้ร่วมทำประตูด้วยกันแล้ว พูดคำนี้ก็อาจจะเป็นที่สนใจว่า ก็เดิมตั้งเป้าร้อยละสิบห้าตอนนี้มันไม่ถึงแน่ๆแล้วใช่ไหมนะครับ ก็เรียนว่าไม่ถึง แล้วก็ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรมาก ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วรู้ว่าไม่ถึงแล้วพูดทำไม ผมก็เรียนว่าในหน้าที่รัฐมนตรีคลังในหน้าที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ เขาอนุญาตให้พูดจาไม่จริงได้บางเรื่อง คำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า white lie คือการพูดไม่จริงสีขาว ถ้าผม พูดตั้งแต่ต้นปีว่า เราคงจะขยายตัวการส่งออกไม่ได้ ความไม่มั่นใจจะอยู่ในภาวะอะไร ในเวลานั้นใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูดอย่างนั้นไหม และก็ในแง่ของความตั้งใจตั้งเป้า ผมก็พูดชัดเจนของผมนะครับว่าเป้าในการทำงาน ต่อให้จะยากสักแค่ไหนผมก็จะทำงานราวกับว่าเรามีโอกาสจะทำให้การส่งออกขยายตัวได้ถึงร้อยละสิบห้า
ค่ะคุณผู้ชมคะการออกมาพูดในทำนองดังกล่าวของนายกิตติรัตน์นั้นก็ถือว่าได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกภาคส่วนของทั้งประเทศนะคะโดยเฉพาะข้อครหาว่าต่อจากนี้ไปคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศไทยเรานั้นจะมีความน่าเชื่อถือได้หรือไม่ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการส่งออกของรัฐบาลในลักษณะดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจโดยตรงเนื่องจากภาคธุรกิจต้องตั้งเป้าส่งออกของแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อการแข่งขันในเศรษฐกิจโลกที่มีความเสี่ยงมากขึ้นภาคเอกชนต้องการให้รัฐบาลให้ข้อมูลที่เป็นจริงเพื่อใช้ในการวางแผนการลงทุนหากใช้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจได้ ทางด้านนายพรศิลป์พัชรินตนกุล รองประธานกรรมการหอการค้าไทยกล่าวว่าการตั้งเป้าการส่งออกของรัฐบาลเป็นเรื่องการเมืองเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้รัฐบาลซึ่งไม่ควรปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้ง ส่วนทางด้านหม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่าการส่งออกในปีนี้ถ้าหากสามารถเติบโตได้ที่ระดับ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับยอดการส่งออกที่มีมูลค่าในระดับล้านล้านบาทต่อปีซึ่งแม้การส่งออกอาจจะโตได้ไม่ถึงเป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพราะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของไทยในปีนี้นั้นน่าจะเติบโตได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจโลกที่คาดการณ์ว่าจะเติบโตได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็เปิดเผยว่า ก็รู้สึกตกใจกับการทราบข่าวว่าผู้ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับการอนุญาตให้โกหกได้เพราะเป็นเรื่องอันตรายถ้าหากข้อมูลที่แถลงไปนั้นไม่เป็นความจริงตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ก็เท่ากับว่าเป็นการลดความน่าเชื่อถือซึ่งไม่ใช่ลดความน่าเชื่อถือเฉพาะตัวนายกิตติรัตน์เท่านั้นแต่เป็นการลดความน่าเชื่อถือของผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีคลังของรัฐบาลไทยและลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทยอีกด้วย
ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วก็อย่างที่หลายคนนะคะได้มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะว่าต่อจากนี้นะคะจะเชื่อมั่นในข้อมูลนะคะตัวเลขทางเศรษฐกิจของรัฐบาลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นนะคะก็มีความจำเป็นละค่ะที่จะต้องไปตรวจสอบกันกับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะจากหน่วยงานอื่นๆประกอบการพิจารณากันด้วยค่ะ โดยประมาณการเศรษฐกิจนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะระบุเอาไว้ดังนี้ค่ะอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการส่งออก เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อ สองจุดเก้า ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางสภาพัฒน์ยังได้มีการระบุถึงสถานการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในไตรมาสที่สองของปีนี้ออกมาดังนี้ค่ะ อัตราการขยายตัวของ จี ดี พี สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ รายได้ต่อหัวต่อปี สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทมูลค่าการส่งออกนะคะ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ อัตราการขยายตัวของมูลค่าการส่งออกติดลบนะคะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดุลการค้านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ แล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดต่อ จี ดี พี ติดลบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อนะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัตราดอกเบี้ยนโยบาย สามเปอร์เซ็นต์ อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ สามสิบเอ็ดจุดสามสอง บาทต่อเหรียญสหรัฐและก็ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง จุดค่ะ และหนี้สาธารณะคงค้างณสิ้นปีงบประมาณอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะและหนี้สาธารณะคงค้างต่อ จี ดี พี นั้นนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะและสำหรับเป้าหมายการส่งออกที่ลดลงนั้นนะคะก็ได้ถูกอธิบายโดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะด้วยข้อมูลอันเนื่องมาจากความล้มเหลวของสถิติการส่งออกของสินค้าทางการเกษตรดังต่อไปนี้ค่ะ โดยตลาดการส่งออกที่หดตัวลงในตลาดหลักทรัพย์นะคะโดยเฉพาะญี่ปุ่นและสหภาพยุโรปค่ะที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ถึง เจ็ดจุดห้า ตามลำดับโดยขณะที่ตลาดของสหรัฐอเมริกาและอาเซียนก็ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหก และ เจ็ดจุดสอง ตามลำดับ ส่วนตลาดส่งออกอื่นๆนะคะก็ปรับตัวดีขึ้นเกือบทุกตลาดค่ะยกเว้นการส่งออกไปยังฮ่องกงที่ลดลงร้อยละ สามสิบสามจุดสอง จากการส่งออกแผนแผงวงจรไฟฟ้าและก็ส่งออกทองคำที่ยังไม่ขึ้นรูป ส่วนมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรนั้นก็หดตัวลงนะคะร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง โดยปริมาณการส่งออกลดลงร้อยละ สิบแปด จากการลดลงของปริมาณการส่งออกข้าวซึ่งก็ไม่สามารถแข่งขันด้านราคาในตลาดโลกได้รวมทั้งอุปทานข้าวในตลาดโลกค่ะที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย ขณะที่ราคาส่งออกสินค้าเกษตรนั้นนะคะก็ลดลงค่ะร้อยละ หกจุดสาม จากราคาส่งออกมันสำปะหลังและยางพาราโดยราคายางพาราที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องก็เกิดจากผลกระทบดังต่อไปนี้ค่ะคือ หนึ่ง วิกฤตเศรษฐกิจโลก สอง การชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนซึ่งถือว่าจีนนั้นเป็นผู้นำเข้ายางพารารายใหญ่และ สาม ค่ะราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ราคายางสังเคราะห์นั้นราคาถูกลงด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและว่าด้วยนะคะความตกต่ำของราคาสินค้าเกษตรนะคะจนกระทั่งส่งผลกระทบนะคะต่อการส่งออกแล้วเนี่ยนะคะทางด้านของสำนักยุทธศาสตร์และการวางแผนเศรษฐกิจมหภาคค่ะก็ได้มีการรายงานถึงทางด้านการผลิตนะคะที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่ามูลค่านะคะหรือว่าราคานั้นกลับลดลงอย่างมีนัยยะที่สำคัญเลยทีเดียว โดยสาขาเกษตรกรรมนะคะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม ค่ะและชะลอตัวลงจากร้อยละ สามจุดสี่ นะคะในไตรมาสแรก และอย่างไรก็ตามนะคะสินค้าเกษตรทุกหมวดยังคงขยายตัวได้ดีโดยเฉพาะกับหมวดประมงและก็พืชผลที่ขยายตัวร้อยละ เก้าจุดหก และ สองจุดห้า ตามลำดับ ส่วนพืชผลสำคัญนะคะที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นประกอบไปด้วยมันสำปะหลังยางแผ่นดิบชั้นสามและข้าวเปลือกที่เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า สิบสองจุดเก้า และ สิบจุดเก้า ตามลำดับนะคะก็เป็นผลมาจาก การขยายตัวของพื้นที่เพาะปลูกประกอบกับนะคะผลผลิตต่อไร่ของมันสำปะหลังนั้นเพิ่มขึ้นกับนะคะผลผลิตยางพาราที่เพิ่มขึ้นค่ะตามการขยายตัวของพื้นที่ที่ให้ผลผลิตในทุกภาคนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการขยายเนื้อที่ปลูกยางพาราใน สามสิบหก จังหวัดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามโครงการปลูกยางพารา หนึ่ง ล้านไร่นั่นเอง และนะคะก็ยังประกอบไปด้วยผลผลิตข้าวนาปีค่ะที่เพิ่มขึ้นนะคะจากการปลูกข้าวนาปีรอบสองเพื่อชดเชยข้าวนาปีที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่ลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งก็เป็นการลดลงติดต่อกันเป็นไตรมาสที่สามค่ะ และก็เป็นการลดลงในทุกหมวดสินค้าด้วย ทั้งหมวดประมง หมวดพืชผล และหมวดปศุสัตว์ ซึ่งลดลงร้อยละ สิบสี่จุดสาม สิบเอ็ดจุดเก้า และ สิบจุดเก้า ตามลำดับนะคะ ส่วนราคาพืชผลสำคัญที่ลดลงก็ประกอบไปด้วยยางพาราและมันสำปะหลังค่ะ ที่ลดลงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสอง และ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ตามลำดับ ซึ่งก็เป็นผลมาจากอุปสงค์ยางพาราที่ลดลง เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจยุโรป และการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกในภาพรวม รวมทั้งการชะลอการสั่งซื้อมันสำปะหลังของรัฐบาลจีน การลดลงของราคาสินค้าเกษตร ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ส่งผลให้รายได้เกษตรกรนั้นลดลงตามไปด้วยค่ะ อยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดสาม ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก